หกสิบแล้ว
นายธนัทกับนายธนัท
นั่งนั่งรอ
นางหวานเชื้อคำโพสค่ะ
มันไม่ใช่เจ็ดแปดเก้าสิบ
มันใส่แมสยังไงก็มอง อันนั้นบัตรคิวที่สองก็มอบเลยทางนู้นเลย
ครับอะไรครับ
รับรับรับกับประธานเลยก็ได้ทางนี้เลยทางนี้เลย
เพิ่น อันนี้อันนี้เตียงก็ให้เพิ่นเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมโอ้
ไม่ใช่หมายความว่าพอเราเป็นเนี่ยเห็นบอกว่าหมอ หมอรอผ่าตัดแต่ว่ามันติดโควิดก็เลยไม่ได้ผ่าสักทีใช่ไหมคะ
ยังครับ
เออได้ยินข่าวว่าหมอ
แค่แค่
แต่ยังไม่ได้ถึง
นี่ก็เตียงเอามามอบให้คนไข้นะครับ
ไปวันที่สิบเจ็ด แต่ตอนนั้นวันที่สามมีนา วันที่สามมกรา
นั่นเป็นเตียงตัวนั้นเป็นเตียงยืมจากโรงพยาบาลรพสต
ครับผม
ตอนนี้พอได้เตียงนี้มาเขาก็จะส่งต่อเตียงนั้นกลับไปรพสตให้คนไข้คนอื่นต่อไป
อ๋อครับผมครับผมอืม
ใช่ไหม
โรงพยาบาลก็อยู่ในก็ กลับคืนโรงพยาบาล
สู้ต่อ แล้วจะได้ไปรักษาอยู่เมื่อไหร่
สิบแปดถึงยี่สิบสี่ไปถึงทุกวัน
ทำไมต้องทำเรื่องใหม่
ถ้าไม่มีโอกาสเนี่ยเราจะต้องไปให้หมอวินิจฉัยว่าเราพิการ เพื่อให้เราได้สิทธิ์ของสวัสดิการผู้พิการ กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะไม่ทำงานนะฮะเพราะงั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่อง หายใจเรื่องการเปล่งเสียงอะไรประมาณนี้ อดทนสู้
อืม
การเป็นย่างไปได้
ส่งไปถึง
ขับรถมอเตอร์ไซค์
เป็นคนไข้ในพระบรมรา
คนเฮ็ดเวียกเลยที่บัดนี้
แล้ว
นี่มีแห้งบ่ครับ
มีมีครั้งเดียวนะเห็นนี่นะ
แค่
เห็นมีแห้งแห้งกำแห้งเลย
บ่
แห้งยกก็มี
จะยกขึ้นยกลงบ่ได้ โอ้
แม่เนี่ย
ต้องเสนอ
มวยแล้วผู้เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับแบงค์
ไม่ได้เห็นยัง
อืม
โอเค
ไม่มีปัญญา
กลับ
อืม
ไปเฮียกลับเถอะ ยังมีภารกิจต่อตอนบ่าย ค่ะสวัสดีนะคะสู้นะคะกำลังใจสำคัญ
กำลังใจนะครับเด้อ